มี Gatorz ของตัวเองหรือยังครับครับ สิบเอ็ด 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 นี้นะครับ ท่านมีแว่นดีๆไว้ใช้หรือยังนะครับวันนี้ผมมานำเสนอแว่น Gatorz นะครับ Black Shield บี ทู เป็นแว่น Mil Spec Ballistic เป็นแว่นที่เอาไว้สำหรับป้องกันสะเก็ดกระสุนนะครับ ในขณะที่เราไปยิงปืนนะครับ มันอาจจะมีสะเก็ดกระสุนหรืออะไรก็แล้วแต่กระเด็นกลับมานะครับ การปกป้องสายตาของเราก็เป็นสิ่งที่ดี ไม่ว่าจะจากแสงรังสี ยู วี นะครับ จากเลนส์ที่เป็น Polarize นะครับ แล้วก็ตัวเลนส์นั้นมีความแข็งแรงทนทานนะครับ ขาแว่นเป็นอลูมิเนียมเกรดอากาศยานนะครับ มีโลโก้ Gatorz ชัดเจน สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้นะครับ อย่าลืมกดใส่ตะกร้าไว้นะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับ หรือว่ากดเป็นรูปที่มันเป็นรูปแว่นขึ้นมาแบบนี้นะครับ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ที่ Gatorz Eyewear นะครับ ร้าน Gatorz Eyewear สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ก็สวยงามนะครับ เป็นเลนส์ตัวนี้เป็นสี Sunburst นะครับ ก็ถ้าเข้าไปเจอสีดำสีทองสีอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อยู่ที่ว่าท่านจะโชคดีได้มีตัวไหนเหลือนะครับ ให้จับจองเป็นของตัวเองนะครับ มี Gatorz เป็นของตัวเองหรือยังครับ ตัวนี้นะครับ ตัว Gatorz นะครับ Gatorz Black Shield บี ทู ครับ Mil Spec นะครับผม ตัวนี้ เหมาะสำหรับเจ้าหน้าที่แล้วก็นักยิงปืนนะครับ ที่ต้องการหน้าเลนส์แบบกว้างๆนะครับ ไว้ใช้ปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็ใช้ในสนามยิงปืนนะครับ หรือว่าใช้ใส่ขับรถใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ โดยเฉพาะคนที่แบบเดินออกมากลางแดดแล้วแบบตาเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าแสงมันจ้าเกินไป พอใส่แว่นตาแล้วปุ๊บเออ มัน โล่งสบาย นะครับ แถมกันสะเก็ดกระสุนได้อีกนะครับ อย่าลืม สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้นะครับ ลดเยอะแน่นอนนะครับ ไม่ต่ำกว่า สองพัน บาท กดที่ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ไปจับจองก็ได้นะครับ ที่ร้าน Gatorz Eyewear ใน Shopee ครับผม ครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับคนที่อยากจะมีจับจองแว่น Gatorz ไว้สักหนึ่งตัวนะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้น ราคาก็ไม่ได้แพงมากกว่ารุ่นอื่นนะครับ นั่นก็คือ Gatorz Magnum ที่ผมใส่อยู่ในตอนนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็เป็นแว่นสำหรับเจ้าหน้าที่ที่ใช้ปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็สำหรับนักยิงปืนนะครับ เนื่องจากมันเป็นแว่นที่กระชับกับใบหน้านะครับ สามารถปรับให้เข้ากับสรีระหน้าตาของเราได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใส่ปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็กันสะเก็ดกระสุนได้นะครับ กันสะเก็ดกระสุนกันอะไรก็แล้วแต่ที่จะมากระทบต่อดวงตาของเรานะครับ มันก็เป็นรุ่นเริ่มต้นสำหรับ Gatorz Magnum ราคาไม่ได้แพงสำหรับใครที่อยากจะลองสัมผัสดูสักครั้งหนึ่งดีไม่ดีก็ไม่ว่ากันนะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้น ถ้าแบบใส่แมกนัมแล้วไม่ชอบสามารถไปรุ่นอื่นได้ แต่ผมของผมนะครับ พอใส่แมกนัมแล้วรู้สึกว่าอยากซื้อเพิ่มนะครับ ก็เลยซื้อรุ่นอื่นๆตามมาสำหรับวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้นะครับ ท่านสามารถกดที่ลิงก์ของผมไปเพิ่มตะกร้าไว้ไว้ก็ได้นะครับ จะซื้อเมื่อไหร่ก็ได้ ข้อดีของ Shopee ก็คือมันมี S Pay Later คือสามารถผ่อนได้สูงสุด สิบสอง เดือนนะครับ แต่ว่าถ้าจะผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็หก หก เดือนนะครับ ขั้นต่ำนะครับ แล้วแต่ว่าโปรโมชั่นของท่านท่านจะได้แบบไหนนะครับ เงื่อนไขของ Shopee นี่นะครับ อยากจะจับจองแว่นดีๆ สักตัวหนึ่งเนี่ย ลองดูนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ ท่านไปทดลองด้วยตัวเอง ถ้าชอบไม่ชอบก็สามารถที่จะไม่ซื้อมันอีกก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องลองดูสักครั้งหนึ่งนะครับ Gator Magnum เนี่ยนะครับ นานๆจะหลุดมาทีนะครับ นานๆจะหลุดมาที เพราะว่า มันเป็นของขายดีนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือเป็นรุ่นเริ่มต้นแล้วราคาไม่ไม่ได้แพงเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับ เอาง่ายๆก็คือไม่ถึงหมื่น นั่นแหละนะครับผม ก็ไปลอง กดที่ลิงก์ไปลองกันได้นะครับ เพราะผมใส่แมกนัมแล้วผมผมชอบนะครับ นี่นะครับ สำหรับเจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่มีความชื่นชอบเรื่องการยิงปืนน่ะ ใส่ไปเถอะครับแว่นตาป้องกันสายตานะครับ บางคนยิงปืนยังไม่ใส่แว่นตาก็มีนะครับ แต่ถ้าใส่แว่นเนี่ย มันจะช่วยให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้นเวลาเราไปยิงเพจเหล็กไปยิงอะไรที่มัน แข็งๆอ่ะ ลูกตะกั่วมันไม่แน่ไม่นอนนะครับ แน่นอนแหละมันยิงปุ๊บมันอาจจะพุ่งลงล่าง แต่ถ้าเรายิงระยะใกล้ๆอ่ะ เคยมีเจ้าหน้าที่เคยมีคนบาดเจ็บเพราะว่าสะเก็ดกระสุนกระเด็นกลับมาแล้วนะครับ ถ้าโดนแขนโดนขาโดนอะไรก็อย่างมากก็แค่เลือดออกบาดเจ็บแต่ถ้าถ้าโดนดวงตาเนี่ยสำคัญนะครับสำคัญเลยค่ารักษาพยาบาลเนี่ยแพงมากกว่าค่าแว่นอีกนะครับผม ลองเข้าไปซื้อมาใช้ดูครับผมแนะนำนะครับผมเป็นรุ่นที่ผมแนะนำเพราะว่ามันเป็นโลหะเกรดอากาศยานนะครับเดี๋ยวลองไปทดลองดูก็ได้นะครับไปทดลองดูก็ได้ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้นะครับอย่าลืมนะครับกดเพิ่มใส่ตะกร้าไว้นะครับผม ได้ส่วนลดไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทแน่นอนนะครับผมโอเคครับมาแนะนำประมาณนี้นะครับผม ไปเลือกใช้กันได้นะครับผม ซื้ออันนึงแล้วก็จะติดใจอยากได้อันสองอันสามอันสี่สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นแว่นตัว Warhawk นะครับ หน้าเลนส์สีฟ้านะครับส่วนตัวแล้วผมชอบสีฟ้านะครับเลนส์สีฟ้าขาเลนส์ ขาแว่นเป็นสีขาวนะครับบางท่านบอกว่ามันเป็นรุ่นที่หายากนะครับเป็นรุ่นที่หายากนานๆมันจะมีหลุดมาทีแต่ถึงไม่ได้สีนี้ก็ไม่เป็นไรครับสีดำสีอะไรสี น้ำเงินก็เท่เหมือนกันนะครับผมชอบทรงตัวนี้มากที่สุดเลยนะครับในบรรดาแว่น Gatorz ครับเขาทำออกแบบทรงมาได้สวยงามโฉบเฉี่ยวนะครับ ดูนะครับ Gatorz Warhawk Made in ยู เอส เอ นะครับ Gatorz ทุกตัว Made in ยู เอส เอ หมดนะครับ เนี่ยครับผมชอบทรงมันมากที่สุดแล้วนะครับ สีนี้นะครับสุภาพสตรีน่าจะชื่นชอบนะครับ สุภาพสตรีหลายท่านนะครับมีความสนใจด้านการยิงปืนเห็นหลายท่านนะครับถ่ายคลิปถ่ายอะไรมาโอ้ ยิงปืนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะครับอย่าลืมมีแว่น Gatorz ไว้ใช้นะครับผม ในการยิงในการซ้อมนะครับมีหลายรุ่นให้ท่านเลือกครับวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้นะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด หมายถึงว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ครับสามารถกดลิงก์เข้าไปเพิ่มใส่ตะกร้าไว้นะครับได้ส่วนลดแน่นอนเดี๋ยวไปเจอกันร้าน Gatorz Eyewear ใน Shopee นะครับผมเดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับผม ตัวนี้เป็น หน้าเลนส์เป็น โอ พี แซด นะครับ ก็คือเวลาเราใส่แล้วเราดูโทรศัพท์มือถือนะ จอมันจะไม่เพี้ยนนะครับ จอมันจะไม่เพี้ยน มันจะสามารถมองจอได้อย่างชัดเจน นะครับผม ผมยอมรับเลยว่าทรงนี้นี่โอเคสุดละนะครับ หมายถึงว่าทรงมันสวยนะครับ ปรับได้นะครับ สามารถปรับตรงที่รองจมูก แล้วก็ปรับตรงขาแว่นนะครับ ให้มันเข้ากับหน้าเราได้นะครับผม นี่นะครับ วัสดุเป็นโลหะเกรด อากาศยานนะครับ เกรดกองทัพนะครับผม ไปเลือกใช้กันได้นะครับผม ซื้ออันนึงแล้วก็จะติดใจอยากได้อันสองอันสามอันสี่ ครับ ไปลองเลือกใช้กันดูนะครับ ที่ร้าน Gator Eyewear ใน Shopee นะครับ กดที่ลิงก์นี้ได้ส่วนลดแน่นอนนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ครับ รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากๆเลยนะครับ นั่นก็คือ Gator Spectre นะครับ ดูขาเลนส์เขานะครับ ใหญ่มาก เวลาใส่มาปุ๊บ รู้สึกว่ามันเข้ากระชับกับหน้านะครับ เป็นเลนส์สี Sunburst นะครับผม ที่ผมเลือกใช้นะครับ มีโลโก้ Gator ชัดเจน ขาเลนส์แว่นใหญ่นะครับ เวลาเราพับเห็นไหมครับ โลโก้ Gator มันจะพับไปตามขาแว่นแบบนี้เลยนะครับผม ก็สวยไปอีกแบบนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบแว่นทรง Spectre นะครับ วันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้นะครับ ท่านสามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างไปเพื่อที่จะไปเพิ่มใส่ตะกร้าไว้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับ Shopee เขามีโปรโมชั่นลดราคาพิเศษนะครับสำหรับแว่น Gator ต้องเป็นร้าน Gator Eyewear เท่านั้นนะครับ ระมัดระวังด้วยนะครับ มันอาจจะเจอร้านที่เป็นของปลอม ก็เสียเวลามาทำเรื่องคืนของคืนสินค้าอีกนะครับ แทนที่เราจะได้ของจริงของแท้ เราไปเห็นของที่ราคาถูกกว่า แล้วก็ กดเลือกเข้าไปซื้ออย่างเงี้ยนะครับ โอกาสที่เราจะเจอของปลอมมันก็ มีอยู่พอสมควรนะครับ อย่าเห็นแก่ของถูกครับผม สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้กดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมแนะนำให้ นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ร้าน Gator Eyewear แล้วก็กดสั่งซื้อนะครับ แว่น Gator Spectre ตัวนี้ โดนใจแน่นอนนะครับ โดนใจแน่นอน พอมีรุ่นหนึ่งแล้วก็อยากมีอีกรุ่นนะครับ ใส่ไม่หมดเลยนะครับ อยากใส่ทีละสี่ห้าตัวสำหรับท่านใดที่ต้องการแว่นกันสะเก็ดนะครับ ยี่ห้อที่เจ้าหน้าที่เลือกใช้นะครับ ระดับ Navy SEAL ระดับ Green Beret ของสหรัฐอเมริกาเขาเลือกใช้นะครับ ไปลองใช้กันดูนะครับ Gator Spectre นะครับ ท่านใดชื่นชอบนะครับ ใส่ปฏิบัติหน้าที่ใส่ยิงปืน ใส่ในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ เลนส์ใหญ่เลนส์กว้างนะครับผม ลองดู นะครับ ประมาณนี้นะครับ พอผมใส่แล้วมันก็จะเข้ากับรูปหน้าประมาณนี้นะครับผม เห็นไหมครับ ขาเลนส์ใหญ่นิดนึงนะครับผม โอเคนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้อย่าลืมกดที่ ลิงก์ที่ผมแปะให้ตรงนี้นะครับผมหรือว่ามันอาจจะขึ้นเป็นรูปแว่นขึ้นมาครับกดไปตรงที่ตรงรูปแว่นมันจะขึ้นคำว่า Affiliate นะครับกดเข้าไปได้เลย ครับผมประมาณนี้นะครับอย่าลืมไปจับจองแว่น Gatorz เป็นของตัวเองกันนะครับสวัสดีครับ Gatorz Marauder นะครับ เป็น แว่น Gatorz ตัวแรกนะครับที่ผมเลือกใช้มันไม่ได้ออกแบบ tactical มากมายนะครับ มันจะไม่เหมือนพวก Magnum พวกอะไรนะครับมันจะออกทรง tactical เหมือนเจ้าหน้าที่ นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็จะเหมือนแบบประชาชนคนธรรมดาใส่มันก็จะไม่ไม่ค่อยออกทาง tactical มากมายนะครับโลโก้ Gatorz ชัดเจน ครับแล้วก็เลนส์หน้าเลนส์กว้างนะครับ Gatorz Marauder ก็เป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะครับของแว่น Gatorz ก็คือเขาสามารถที่จะกันสะเก็ดกระสุนได้ในระดับหนึ่งนะครับก็คือกรณีถ้าเราไปยิงปืนในสนามนะครับยิงยิงเพจยิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันอาจจะมีสะเก็ดอะไรสะท้อนกลับมาโดนตรงไหนไม่รู้นะครับเพราะว่ามันก็อาจจะสุ่มไปนะครับแต่ถ้ามาโดนดวงตาเนี่ยมีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่า ดวงตาเราแพงนะครับถ้าได้แว่นดีๆไปป้องกันสายตานะครับค่ารักษาสายตาเนี่ยแพงกว่าค่าแว่นอีกนะครับผมเดี๋ยวไปลองดูนะครับวันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้นะครับลดราคาแน่นอนนะครับลดราคาเยอะไม่ต่ำกว่า สองพัน บาทแน่นอนนะครับวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนหรือ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ที่เราพูดถึงกันเนี่ยครับไปที่แอป Shopee นะครับกดลิงก์ตรงนี้แล้วก็ไปเพิ่มใส่ตะกร้าไว้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็มาลอง ช้อปปิ้งกันนะครับว่ามันจะได้ส่วนลดเท่าไหร่ก็มาคอมเมนต์ด้วยนะครับบางคนได้ส่วนได้เยอะได้น้อยก็แล้วแต่ว่า ช่วงจังหวะชีวิตของใครจะกดเข้าไปเพิ่มโค้ดส่วนลดนะครับผมก็แล้วแต่ช่วงของใครของเรา นะครับผมอย่าลืมนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้ไปช้อปปิ้งนะครับแว่น Gatorz Marauder ได้นะครับผมถ้าใครชอบแว่นทรงนี้ก็สามารถที่จะกดเข้าไปได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับผมอย่าลืมนะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นี้ไปจับจองแว่น Gatorz ให้เป็นของตัวเองกันครับใครมีอันนึงแล้วก็อยากมีอันสองอันสามอันสี่ เลือกได้ตามรุ่นที่ต้องการเลยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ